สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้ วันนี้อยู่กระบี่ประเทศไทยจ้า นี่อยู่ทับแขก วันนี้จะพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวเขาหงอนนาค ถือกล้องสายมาก จะพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวเขาหงอนนาค เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวพาไปดูวิว สามร้อยหกสิบ องศา ก่อนอื่นดูวิวหน้า หน้าที่พักก่อนเนาะ <laughs> เขาบอกว่าทางขึ้นอ่ะชันมาก ทางขึ้นเขาหงอนนาคชันมาก แต่ว่าไม่รู้จะขนาดไหน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน ข้างหลังที่พัก เดี๋ยวจะปรับเสียงสักนิด <laughs> พูดภาษาใต้ ด้านหลังที่พักนะคะ <laughs> มีการปรับเสียงเป็นภูเขา <laughs> เนี่ย ด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ เขาหงอนนาคด้วยกัน เออ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรีสอร์ทที่พักด้านหลัง ก่อนอื่นเราจะไปกินอาหารเช้ากันก่อน ไปกินอาหารเช้าแล้วก็เดินขึ้นเขานะ โบริส say hi
Hello.
นี่ผัวอีฉันเองนะคะ ออกไหม แล้วจะบอกทำไมวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกันต่อนะ นี่
Ja.
ขนาดอยู่แถวทะเลยังต้องใส่แมสนะ ก่อนออกไป แวะซื้อน้ำ
Resolution äh, vierzig, oder?
แวะซื้อน้ำ
สี่สิบบาท
อ่า เฟียสิก
Ja?
ขอบคุณค่ะ
Ah.
อ๋อ <laughs>
ตัวเองถ้าไม่พบจะตรงนี้จะไปไหนโทรนะเพราะว่าบางทีจะเก็บร้านมันไม่มีคนนะ
จ้า อ่า ได้ได้ได้ไอ้เดี๋ยวโทร มีเบอร์โทรจ้าอยู่โอเคได้
ค่ะค่ะ เพื่อบางทีตัวเองจะไปไหนเพื่อจะไม่เยอะ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวว่าที่เข้าในเมืองอีกทีแล้ว
ได้
โอเค โอเคจ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Bye bye.
บายบาย see you.
บาย
Uh.
โอ้ โอเค ไปลุยกันต่อจ้ะ เนี่ยพอเราออกมานอกพื้นที่อ่ะ เราก็จะถอดแมสได้ เพราะมันไม่มีคนไง เออ อยู่ในป่าในเขาอะ <laughs> ยังต้องใส่แมส เอ้า กล้องหาย <laughs> คือถ่ายด้วยตัวเองนะ จะดูไม่ ดูไม่มือโปรอะ ถ่ายเอง <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายด้วย ไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะ นี่สะดือนาค ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คเหมือนกัน สะดือนาค สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู Warten ein Moment, ich zeige diese. เป็นสะดือหน้า อย่าพาขึ้นไปดู เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอก สามารถตัก ตักน้ำ แล้วก็มาประพรมขอพรได้ แล้วลึกมากเขาบอกลึก ด้านล่างเป็นลึกแบบเป็นในบ่อยิ่งยิ่งกว่าบ่อบาดาลอีก เขาบอกว่าสามารถทะลุไปถึงจังหวัดพังงาเลยดู มาดูกันนะ มาดูความศักดิ์สิทธิ์กัน เออ แวะมาเที่ยวใครมาจังหวัดกระบี่ ขึ้นภูเขา สามีถามว่า เธอ เธอทานลิฟต์ไปไหน เอาไม่ได้ค่ะ ฉัน
Nee, ich muss diese Seite laufen. Ich muss das Auto sehen, nicht im Rücken.
โอเค ทานลิฟต์ขึ้นเขา <laughs> ฉันก็จะไปถ่ายรูปให้สวยๆสิคะ <laughs> โอเค มี เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศ บรรยากาศนี่จ๊ะ
Wir bauen neu hier fürs Hotel.
อย่า
Ne?
เขาสร้าง กำลังสร้างโรงแรมอะไรต่อเลยอะ โอเค เออ เขาบอกว่าระยะทาง โอ้โห <laughs> สิ่งมาก เขาบอกว่าระยะทางเดินขึ้นไปบนภูเขาเนี่ย เขาหงอนนาคเนี่ย ประมาณ ประมาณสามกิโล
In diese wollte ich zuerst gehen.
คือรีสอร์ทระหว่างทางก็เยอะเหมือนกันนะ
An. Ne?
ประมาณสามกิโล ดูนะว่าแล้วทางขึ้นอ่ะชัน มาก
Wie gehabt?
ทางขึ้นชันมาก ดูซิว่าเราชั้นสองคนกับสามีจะถึงหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะมันจะเป็นถนน ถนนดำไปก่อน แล้วก็ อ่า ไม่รู้นะ <laughs> ยังเดินไม่ถึงเลย <laughs> ด้านหน้า เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ฮิวอยู่นะ เดี๋ยวต่อไปอาจจะหอบเด็กได้นะคะ <laughs> ตก ตกลงมาเดินมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เราก็ ก็มาจ่ายเงินที่ ที่นี่ จุด จุดจ่ายเงิน อืม
It's not good in the mall. <laughs> You go on top. Okay. Uh, if you can travel, you canแบบ travel here. Okay.
โอเค ได้เวลาออกเดินแล้วจ้ะ <laughs> ใส่แมสกูจะเดินขึ้นเขาแต่ใส่แมส กูจะไปลมไหมเนี่ย นี่ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเดินขึ้นเขา เดินตรงไปอย่างเดียว ห้ามแยกซ้ายแยกขวา Da auch kann duschen.
Hä?
Sie hat gesagt ถ้ากลับมาอาบน้ำตรงนี้ได้ Wenn zurück kann hier duschen. Sie hat gesagt มีน้ำไหลมา Da kann duschen hier wenn zurück hat sie gesagt นี่จ้า ไปกันเลยนะจ้าทุกคน ไปกันเลยค่ะ